ไทม์ 40,000 เข็มขัดคาดเอวอีกหนึ่งเส้น
ครับ
มุมแดงกู้ชาติน้ำเงินเพชรเมืองไทย
ค่ะ
มาดูครับใครจะอึดกว่าใคร ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เห็นไปหมดแล้วครับ กระบอกวัวเคยขาหมาเคยขี่ทางหนีทีไล่ กลิ่นตัวรู้กันดีครับ วันนั้นที่สีมุมวันนี้ตรงนี้ครับตะโหลน ดูสงครามเข่าย่อมย่อมไปก่อน ตี กรรมการแยกออกมา
ดู ซ้ายเป็นเมืองไทยขวามา
โอ้ย
ซ้ายไป วันนั้นเจอกันที่สีมุมทีมงานโปรโมเตอร์เต้สีมุมอดิศร
จังหวะสุดท้ายเป็นของใครดู ขยับขยับถีบยันไปครับเพชรเมืองไทยวางแข้งซ้ายกู้ชาติเข้ารวบนายเพชรเมืองไทยขึ้นใช้โครงตีมาตีคืนบีดมาตี กู้ชาติเพชรเมืองไทย กู้ชาติโหนบีดไม่ไปครับ เพชรเมืองไทยคืนข่าวกู้ชาติรวบเล่งเข่าขวา อัดด้วยเข่าซ้ายติดเชือกกรรมการแยก เดินเร็วครับ ตามสไตล์ของกู้ชาติ มวยเดินถึงตัวเด้งเข่าขวาเพชรเมืองไทยโอ้ยแต่ละเม็ดแต่ละดอก ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโลโล
โอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
สมราคา น่ารักเลย
ไปไหนครับโอ้ย พ่อคุณเอ๋ย
ชอบแบบไหน
เกมเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
สายเพชรเมืองไทย
ตี
ขวากู้ชาติคุณก้อง
ปิดมา
บิด เด้งมาทีหนึ่งโต้คืน
โอ้
โอ้โหนี่ครับ
เฮโลสารพาสารพาเฮโล วางแข้งคืน วางแข้งคืนแข้งครับมาเข่าคืนเข่า
ชาติ ชอบแบบไหนเข่าของใครเข่าของใครคุณก้องดูเอา
ดูครับ
นี่ครับ
ชอบไหนล่ะชอบไหนล่ะ
แดง แดงนี่อาชีพ 2,500 น้ำเงิน 3,000
2,500 มา2 กับ 3มาดูตีโอ้ยจิ้มมากระตุกมา ขวางขวางไม่อยู่โดนตีโต้ กู้ชาติเพชรเมืองไทย กู้ชาติเพชรเมืองไทยบีดมาใหม่ไปครับเสียบด้วยเข่า เพชรเมืองไทยตีกู้ชาติตี ตีแบบจิกจิกกันที่หน้าท้อง แยกแยก โอ้โหแข้งซ้ายโดนขวาเต็มใช้โครง ล็อกรวบตีเข่าซ้าย เพชรเมืองไทยคืนเข่าโต้มา กู้ชาติบิดตีเข่าขวากู้ชาติเพชรเมืองไทยตีเข่าซ้าย ล็อกโหนเสียบเสียบคืน ดูครับ ถามว่าหลังจากซ้อมเสร็จ เล่นกล้ามท้องกี่ร้อยแล้วครับแยกแยก
<laughs> แม่น่ารักเลยซ้าย กู้ชาติขวาไป เพชรเมืองไทยซ้ายมากู้ชาติซ้ายไปเพชรเมืองไทยกู้ชาติตี
คอแข็งมาก
เพชรเมืองไทยเสียบ
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับ
ศอกเข่า แยก
คนละแข้ง มา
ลูกเบสมาอีกแล้วครับ ไปไม่ไปดู
นี่ครับเสียแซมบุญชนะสุกิจโสพล
อ้า
ดูแล้วมีความสุข
ว
แม
อย่างนี้
่ ซีโฟ เตชินรับนวม
ดูครับ ยังไม่มีหยุดยังไม่มีนิ่งแล้วครับ โอ้ย ทางซ้ายทางขวาครับ
นี่ครับอัดฉีดแดงนี่ 2,500 น้ำเงินนี่ 3,000
โลละ 5,500 แต่ละช็อต สุดยอด โอ้ย หมดยกสุดท้ายผลการแข่งขันชูมือไปที่มุมน้ำเงินครับ
ขอโทษกันลูกขอโทษกันไม่เป็นไร
เพชรเมืองไทยส.ไกรเวชชนะไปโดยคะแนนครับ